ไม่ happy เลย ตั้งแต่วันที่ 14อะ ยิ่งมาเจอวันนี้เจอน้องโพสต์ ตอนถ้าโดนโพสต์ผมก็เฉยๆนะ ผมก็ยังพอถ้าโดนเป็นผู้ชายเว้ย ยังพอโอเค พอไอ้ดื้อโพสต์เท่านั้นแหละผมปี๊ดเลยผมขึ้นเลย ก็เดินทางมาเมื่อเช้าว่าเพิ่งมาถึงร้านนะ วันนี้ที่ร้านก็ คนเยอะพอสมควร ไม่ มันปี๊ดนะครับแบบพอเห็น ไม่เคยเจอเคสแบบนี้ไง น้องเป็นโควิดเป็นอะไรก็แล้วแต่น้องไม่เคยโพสต์อย่างนี้ พอเห็นในเจ้าดื้อโพสต์เธอโดนโพสต์โพสต์พร้อมกันนะ คุณเชื่อไหมเอาผมกล้ายอมรับลูกผู้ชายเลย ผมนั่งรถมา ผมหลับมาผมตื่นมาสะดุ้งตื่นมา พอเห็นโพสต์ น้ำตามันคลออ่ะ น้ำตามันคลอแบบโอ้โหจี๊ดแต่จี๊ดมากอ่ะ พอรู้เรื่องเหตุการณ์นั้นแหละแบบ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะ ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ปกติจะเป็นคนที่ใจเย็นนะทุกวันนี้ใจเย็นมาก มีวันนี้หลุด ยอมรับเลย หลุดจริงๆ ปี๊ดปี๊ดมาก